กลางมหาสมุทรแปซิฟิกอันห่างไกลมีเกาะเล็กๆที่ชื่อว่าเกาะอีสเตอร์ Easter Island หรือชื่อท้องถิ่นว่าราปานุย รอเพนูอี ที่เต็มไปด้วยรูปสลักหินขนาดยักษ์ย้ายมากกว่า เก้าร้อย องค์เรียกว่าโมอาย โมไอ ซึ่งถูกแกะสลักขึ้นจากหินภูเขาไฟเมื่อราว เจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปีก่อน โมอายมีรูปร่างเป็นใบหน้ามนุษย์ขนาดสูงเฉลี่ยกว่า สี่ เมตร และหนักนับ สิบ ตันบางองค์สูงเกือบ สิบ เมตร สิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีทั่วโลกงุนงงคือชาวราปานุยยุคนั้นขนย้าย และตั้งหินยักษ์ย้ายเหล่านี้ได้อย่างไรทั้งที่ไม่มีเครื่องจักรหรือสัตว์พาหนะขนาดใหญ่ ตำนานท้องถิ่นเล่าว่าโมไอถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษคอยปกป้องชุมชน และให้ความอุดมสมบูรณ์แก่เกาะทุกองค์หันหน้าเข้าหาหมู่บ้านราวกับกำลังเฝ้ามองลูกหลานของตน ปัจจุบันโมไอไม่เพียงเป็นมรดกโลกของยูเนสโก แต่ยังเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ความลึกลับของมนุษยชาติที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว และนักวิจัยจากทั่วทุกมุมโลกให้มาตามหาคำตอบ